เรียนคุณ สันติวิริยะรังสฤษดิ์นะครับท่านประธานจัดงาน MoneyExpo 2020 นะครับคุณภาคณี วิริยะรังสฤษดิ์นะครับท่านรองประธานจัดงานคุณภริตา วิริยะรังสฤษดิ์นะครับท่าน ผู้แทนจากสภาอุตสาหกรรมหอการค้าจังหวัดระยองนะครับท่านผู้บริหารสถาบันการเงินธนาคาร ท่านสื่อมวลชนพี่น้องชาวจังหวัดระยองที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ คนระยองและในภูมิภาคตะวันออกและในกลุ่มจังหวัด EEC นะครับจะได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการเงินในมหกรรม MoneyExpo ครั้งที่ 2 นะครับสำหรับจังหวัดระยองแล้วก็อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าเป็นการครบรอบ 20 ปีของการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะครับซึ่งถือว่าการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับหรือว่าในเรื่องของเครื่องมือทางการเงินนะครับเป็นสิ่งสำคัญ นะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในตลอดระยะเวลาในการพัฒนาประเทศไทยของเราที่ผ่านมานะครับด้วยการรวมตัวของธนาคารนะครับและสถาบันการเงินรวมถึงบริการทางการเงินชั้นนำนะครับแล้วก็ยังมีการเพิ่มเติมในการบริการทางด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของประกันภัยประกันชีวิตนะครับรวมถึง เรื่องของสินค้าและบริการทางด้านการเงินนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศนะครับผมยังจำได้ตั้งแต่ปีแรกๆนะครับ MoneyExpo นั้นจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับจัดในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวจนถึงมีการเปิดโอกาสไปในภูมิภาคนะครับตั้งแต่ในหัวเมืองต่างๆทั้ง4ภูมิภาคนะครับก็ได้เคยมาจัดที่เมืองพัทยาแล้วด้วยนะครับในช่วงที่กับผมทำงานอยู่ที่นั่นนะครับและเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลก็ได้มีนโยบายนะครับในการสนับสนุนภาคเศรษฐกิจในเรื่องของการเงินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก็มีนโยบายในเรื่องของเขตระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับก็ทำให้เป็นการกระตุ้น และเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็นักลงทุนนะครับในเรื่องของการมาลงทุนในเขต 3 จังหวัดก็คือฉะเชิงเทราระยองและชลบุรีนะครับซึ่ง ในเรื่องของแผนงานแล้วก็ความคืบหน้านะครับก็มีการเจริญก้าวหน้าตามลำดับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรามีการรีบเริ่มไปแล้วนะครับเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับการพัฒนาท่าอากาศยานอู่ตะเภาและที่เพิ่งเปิดไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วที่ท่านนายกได้มาเปิดก็คือทางหลวงมอเตอร์เวย์นะครับที่เชื่อมจากสนามบินตั้งแต่กรุงเทพมหานครสนามบินสุวรรณภูมิมาจนถึง บ้านฉางนะครับแล้วก็กำลังจะต่อขยายเชื่อมตรงเข้าไปที่สนามบินอู่ตะเภานะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่เห็นเป็นรูปธรรมและเป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะในเขต EEC นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่านประธานจัดงานและได้มีโอกาสมาพบปะกับท่านผู้บริหารสถาบันการเงินนะครับและพี่น้องชาวจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่อยู่ในพื้นที่ EEC ด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการพัฒนาในจังหวัดระยองแล้วก็ใกล้เคียงในภูมิภาคตะวันออกของเรานะครับก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับทั่วโลกประสบกับสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่สร้างความยากลำบากนะครับทั้งการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเดินขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะที่นี่จังหวัดระยองนะครับก็ได้เคยประสบ ในเรื่องของภาวะที่เกิดขึ้นเป็นความกังวลแล้วก็เป็นส่วนของการที่ทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็มีการเยียวยาแก้ไขกันไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสืบสวนนะครับให้ความมั่นใจแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดระยองนะครับนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีกับผมเองก็ได้มีโอกาสเข้ามา ดูงานในจังหวัดระยองในหลายจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรม อีสเทิร์นซีบอร์ดปลวกแดงนะครับในพื้นที่ เขตที่เป็น ท่องเที่ยวเมืองเก่านะครับทางวัฒนธรรมที่ปากน้ำประแสรวมถึงในเขตพัฒนาพื้นที่เมืองเก่าระยองในชั้นในที่มีการที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ใจกลางของจังหวัดนะครับจังหวัดระยองถือว่าเป็นหนึ่งจังหวัดนะครับที่ มีรายได้ นะครับโดยรวมสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับสูงกว่ากรุงเทพมหานครสูงกว่าในจังหวัดหัวเมืองหลักๆนะครับทั้งนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าด้วยผลิตภัณฑ์มวลรวมนะครับของอุตสาหกรรมที่นี่นะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่านะครับเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงนะครับอย่างไรก็ดีครับในเรื่องของประชากรก็ย่อมที่จะมี ในเรื่องของโอกาสในการทำงานการมีรายได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจนะครับสิ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญก็คือ อย่างที่เรียนนะครับก็คือบริการทางการเงินฉะนั้นผมจึงรู้สึกดีใจอย่างยิ่งนะครับที่มหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่2นะครับก็กลับเรียนท่าน ผู้แทนท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับท่านประธานหอการค้าและท่านผู้บริหารรวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะครับได้เชื่อมั่นในระบบการเงินที่ ประเทศไทยเรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการเงินจากประเทศไทยของเราเองนะครับ รวมถึงในเรื่องของการทำธุรกรรมจากสถาบันการเงินต่างประเทศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมี ในเรื่องรูปแบบต่างๆ ที่ออกแบบกันมาใหม่นะครับ ที่สำคัญก็คือมหกรรมการเงินที่จัดงานขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการจัดที่ บรรดาธนาคารนะครับ แล้วก็ผู้ให้บริการทางการเงินก็จะออกแบบเรื่องของโปรโมชั่น แล้วก็การที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนะครับ ก็ทราบตัวเลขจากท่านประธานจัดงานว่าปีที่แล้ว มีตัวเลขที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ถึง 6,500 ล้านบาทนะครับ ในปีนี้ในสถานการณ์ที่ยังคงเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด ในเรื่องของ New Normal ที่เรายังคงต้องมีการปฏิบัติอยู่นะครับ ในการจัดงานปีนี้จึงมีการจัดงานในบริบทที่ใช้รูปแบบ2รูปแบบนะครับ ที่เรียกว่า O2O ใช่ไหมครับ เป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ทั้งนี้ลูกค้าและก็ผู้เข้าชมงานนะครับ ก็สามารถชมได้นะครับทาง moneyexpo.net นะครับเราก็จะมีเรื่องของบริการทางการเงินคลิกดูโปรโมชั่นต่างๆนะครับของธนาคาร แล้วก็บริษัทผู้เข้าร่วมในงานนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูข้อเสนอนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยื่นสมัครเข้ารับบริการทางการเงินนั้นๆ ได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง ก็ต้องเรียนทุกท่านนะครับ ในปัจจุบันในมุมของ ภาคของการฟื้นฟูที่รัฐบาลได้ดำเนินการอยู่นะครับ ก็มีกรอบวงเงินเริ่มแรกที่เราได้ตั้งกรอบในการฟื้นฟูไว้อยู่ที่ 400,000 ล้านบาทนะครับ ก็จะเป็นกรอบซึ่งเน้นในเรื่องของการ จ้างงานทำให้เกิดเม็ดเงินลงไปสู่ภาคประชาชนนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของการ ไป ฟื้นฟูในเรื่องของส่วนของภาคการเกษตรนะครับ ภาคแรงงานที่เกิดจากการจ้างงานเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็เรื่องของการสาธารณสุขนะครับ เรื่องของวัคซีน แต่ในเรื่องของการที่จะมีหมวดของการฟื้นฟูเข้าถึงทุก กลุ่ม โดยเฉพาะยิ่งคนทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในจังหวัดระยองเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ท่านเองก็ จะได้เข้าถึงโอกาสนะครับจากบริการทางการเงิน ซึ่งผมดูแล้วนะครับ ตั้งแต่ดอกเบี้ยไม่มีเลยปลอดดอกเบี้ย 0% นะครับ แล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระก็มีการจัดให้เป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสินเชื่อระยะยาวนะครับ ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับ ดูจากที่ท่านประธานได้เรียนเบื้องต้นว่ามีการผ่อนระยะยาวถึง 30 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของการ refinance เรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของโปรแกรมนะครับทางด้านการเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านนะครับ ก็ฝากไปยังท่านสื่อมวลชนในการช่วยกันประชาสัมพันธ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดยาว ที่รัฐบาลได้เติมมาวันหยุดสงกรานต์เข้าไปเป็นวันหยุดยาวที่ทำให้เกิดการเดินทางนะครับ เมื่อเช้าผมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เห็นการเดินทางที่คับคั่งนะครับ ก็เห็นถึงเศรษฐกิจที่ กำลังซื้อภายในประเทศยังคงมีอยู่นะครับยังคงแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าจะมีการ เรื่องของการวางแผนการใช้เงินบ้างนะครับแต่ในเรื่องของ การเดินทางในจังหวัดที่ไม่ไกลนักนะครับอย่างจังหวัดระยองแล้วก็ในภูมิภาคตะวันออกเราเนี่ยจะได้โอกาสอย่างสูงกว่าในภูมิภาคที่ต้องเดินทางโดยเครื่องบินอะไรต่างๆในระยะไกลนะครับแต่หยุดยาว 4 วันนี้ก็ทำให้เกิดหมุนเวียนเดินทางทั่วประเทศครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลตระหนักดีนะครับจึงได้กำหนดให้เกิดวันหยุดเติมเข้าไปในเดือนกันยายนที่ไม่มีวันหยุดยาวนะครับสำหรับเดือนถัดๆไปก็จะมีวันหยุดยาว วันหยุดพิเศษวันหยุดนักขัตฤกษ์อยู่นะครับก็คิดว่าเราคงจะต้องร่วมกันนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเน้นภายในประเทศของเราเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการวางแผนธุรกิจธุรกรรมนั้นเครื่องมือทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของการเสริมสภาพคล่องตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะครับในเรื่องของการขยายก็ มีการวางแผนล่วงหน้านะครับเมื่อสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ท่ามกลางวิกฤตก็เกิดโอกาสในหลายธุรกิจที่เราเห็นมาแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่ง O ที่ 2 คือออนไลน์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามหกรรมการเงินในครั้งนี้ครั้งที่ 2 ก็จะเกิดธุรกรรมออนไลน์นะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตามคำขวัญของการจัดงาน Well-being นี่นะครับให้เกิดได้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยองและใกล้เคียงที่เข้ามาร่วมในมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองครั้งที่ 2 ในปีนี้นะครับขอบคุณไปยังผู้บริหารส่วนภูมิภาคทุกๆภาคส่วนนะครับผู้บริหารจังหวัดระยองท่านผู้นำของสภาอุตสาหกรรมของการค้านะครับภาคเอกชนธุรกิจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการนะครับที่ท่านได้ มาร่วมกันนะครับสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนทางการเงินแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยกันในยาม New Normal นะครับที่เราอาจจะต้องรอวัคซีนกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญที่เราเองก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแม้ว่าจะมีเวฟ1เวฟ2อะไรต่างๆที่อาจจะเข้ามาเราก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องนี้แต่ธุรกิจธุรกรรมก็ต้องมีการวางแผนดำเนินการไปนะครับขอบพระคุณท่านผู้บริหารธนาคารนะครับสถาบันแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับขอบคุณท่านประธานจัดงานนะครับคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์นะครับท่านรองประธานจัดงานทั้งสองท่านและผู้สนับสนุนนะครับก็ในนามของภาครัฐละกันนะครับเป็นผู้แทนของทั้งผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยแล้วก็ในส่วนของภาครัฐที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดงานนะครับสุดท้ายคือกับพี่น้องประชาชนครับจะได้เข้าถึง ในเรื่องของ แพ็กเกจโปรแกรมดีๆในมหกรรมการเงิน MoneyExpo ครั้งที่ 2 จังหวัดระยองและขอแสดงความดีในโอกาสครบรอบ 20 ปีของ MoneyExpo ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านและขอเชิญทุกท่านร่วมกันเปิดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ครั้งที่ 2 ของจังหวัดระยองณโอกาสนี้ทุกท่านพร้อมกันครับขอบพระคุณครับ